มาขอโชคขอลาภได้เด้อนี่ ขอพรขอโชคลาภได้ นะฮะ มาไหว้ได้เนาะพี่น้อง ศาลก็อยู่บ่ไกล อยู่แถวพระราม 2นี้เองเนาะ ห่างไปอีกประมาณ 2-3 กิโลก็เป็นศาลเจ้าแม่งูจงอางแม่ขวัญเนาะอันนี้ศาล เจ้าพ่องูจงอาง มากับแฟนมากราบไหว้ นี่อยู่นี่
พาว่าอยู่แหกปาก
ศาลเพิ่นสิอยู่หม้องนี้เนาะ เจ้าพ่องูจงอางเป็น หลายคนมาขอโชคขอลาภนี้ได้นะครับผม เนาะ ผู้ใดมาขอก็มีแต่มีโชคมีลาภเนาะ มื้อนี้ลองมาขอนำเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ มาขอเกี่ยวกับเฮ็ดช่อง YouTube ให้มีผู้ติดตามและมีคนรับชมเนาะขอให้ช่องผ่านการสร้างรายได้เนาะ นี่มาขอโชคขอลาภได้มื้อนี้ก็มากับแฟนเนาะ มาขอโชคขอลาภ มากราบไหว้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากมาก็มาได้เนาะ จะได้มีโชคมีลาภลองเบิ่งเนาะพี่น้องถ้าเฮา ติดขัดหม้องใดก็ลองมากราบไหว้เพิ่นเบิ่งบางทีก็ถูกโฉลกกับเฮาก็ได้เดะ บางทีเฮามีโชคมีลาภก็ได้ สะดวกสบายเพราะว่ารถก็ผ่านทางนี้นำอยู่ อันนี้ก็เป็นสะพาน เนาะ มาได้เด้อถ้าผู้ใดอยากมาก็ มากราบไหว้เพิ่นได้เนาะ ลองมาขอโชคขอลาภเบิ่งบางที ได้ก็มีได้ ติดขัดหม้องใดก็บอกเพิ่นเนาะบางทีเราได้ก็มีเนาะ